วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะฮะ YouTube เด็กกับบอลแล้วก็ดูสกอร์นะครับสวัสดีคุณเสวกรนะครับสวัสดีคุณพิพัฒน์สวัสดีคุณเกศรสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมีพี่บอกว่าคนหนึ่งบอกผมทรงนี้นะฮะหน้าตาเหมือนชิชาลูกชายเลยนะฮะอายุเด็กไป8ปีขอบพระคุณมากล่าสุดได้จดหมายมาจดหมายนึงจดหมายรักจากกองจากผู้ชมทางบ้านยังไม่ได้เปิดบอกว่าเรียนคุณวีรพล กำลังจะคิดว่าจะด่าหรือจะชม นะครับ มีจดหมายส่งมาให้บ่อยมากเลยครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเพิ่งทำ Sport Corner เสร็จไปนะครับเมื่อวานนี้ มาช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนดูแมนยูครับตื่นสายเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเสมอฟูลแลมซะงั้นนะครับเล่นไม่ดีเลยลองเข้าไปอ่านใน Facebook ผมได้นะครับผมเขียนหลังเกมเอาไว้ใน Facebook ของผม search หาชื่อผมป๊อป วีระพลเต็มโชติโกศลนะครับก็ เล่นไม่ค่อยดีอ่ะเล่น act ติดโชว์ติด act เยอะมากเลยนะฮะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยที่คาวานี่ยิงต่อหน้ากองเชียร์ได้โอเลกุนนาโซชาบอกคาวานี่ต้องรอดูลองยิงต่อหน้ากองเชียร์ดูแล้วจะเป็นไงก็ยิงฝั่งสเตทฟอร์ดเอ็นได้จริง ฝั่งแมนยูหลังประตูเนี่ยมันจะมีฝั่งกองเชียร์พันธุ์แท้ชื่อว่าสเตทฟอร์ดเอ็นกับฝั่งอีสแตน นะครับถ้าเราไปเรานั่งได้ฝั่งอีสแตนสเตทฟอร์ดเอ็นมันตั๋วเต็มอยู่แล้วนะครับอ่ะเมื่อคืนนี้กลายว่าทำนายฟุตบอลถูกแค่คู่เดียวแต่โปรแกรมวิเคราะห์บอลมันมีเตือนสะกิดดึงหลังผมไว้แล้วนะครับว่าแมนยูอาจจะเสมอฟูลแลมนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับขอเข้ามา ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเมื่อคืนนี้ผมให้เชลซีชนะเลสเตอร์ถูกไปชนะ 2-1 นะครับผมให้แมนยู ชนะแต่มันเสมอแล้วก็ ให้ลีดให้เซาชนะลีดชนะ 2-0 เลย นะครับวันนี้บอลเตะกันอีก บอลเตะกัน 5-6 คู่เลยนะครับ ลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ลงสนามเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็อาร์เซนอลเจอคริสตัลพาเลซนะครับ อ่ะใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลใครอยากได้กลุ่ม VIP ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้บอลเยอะวิจารณ์ได้แค่3คู่อยากได้เพิ่มก็ขอเข้ามา จัดไปวันนี้ผมเริ่มที่สเปอร์ก่อนแล้วกันครับท็อตแนมเจอกับวิลล่าครับแอสตันวิลล่าเนี่ยผมนั่งดูทุกเกมที่เขาลงสนามเขาเก่งจริงนะครับมีจังหวะจบสกอร์นี่คือสามประสานแดนหน้าของเขาน่ากลัวมากทั้งบักไตแบตองบักทานเตาเล่ ทั้งเอลกาซี่และหน้าเป้าเป็นโอลิวัตกินและตอนนี้แจ็คกิลลิชหายเจ็บมาแล้วผมเชื่อว่าคืนนี้กิลลิชจะได้ลงสนามไม่สำรอง ก็อาจจะเซอร์ไพรส์ตัวจริงเป็นไปได้นะครับ อาจจะสำรองก่อนเพราะเจอสเปอร์นะครับผมเชื่อว่าวันนี้แม้ว่าสเปอร์เพิ่งจะเล่นดีมาไรอันเมสันครับวันนี้เจอของแข็งครับเจอกับแอสตันวิลล่าผมมองไปที่ผลเสมอครับเหตุผลเพราะว่าแฮร์รี่เคนเองมีข่าวลบๆแม้ว่าจะมีข่าวลือบอกไม่จริงนะครับเคนยังคงอยากอยู่ต่อแต่ผมว่าวันนี้ ทางฝั่งของวิลล่ายันสเปอร์อยู่ครับจะเสมอ 1-1 ครับ หรือ 2-2 นะครับ คู่ที่2ครับผมมั่นใจว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับวันนี้เล่นใน ลอนดอนเป็นลอนดอนดาร์บี้เจอกับคริสตัลพาเลซครับพาเลซไม่เอาอะไรแล้วนะครับยกเว้นว่ารอยฮอดจสันจะวางมือนะครับแล้ว ตัวเต็งในการคุมทีมคริสตัลพาเลซต่อไปคือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับวันนี้อาร์เซนอลต้องชนะเพื่อลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกในเกมสุดท้ายของฤดูกาลปืนใหญ่ทำได้ครับวันนี้ชนะลูกหนึ่งครับ คู่สุดท้ายลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่ครับ วันนี้ผมอาจจะต้อง ไม่อยากให้คุณผู้ชมที่ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยไปอยู่หงแดงนะครับเหตุผลเพราะว่าลองไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอล สังเกตนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยลำบากมาหลายเกมแล้วนะครับอย่างเกมเจอเวสต์บรอมเนี่ยถ้าไม่โดน VAR ลิฟอาจจะถึงแพ้ไปเลยนะครับลูกที่ ไอ้ฟิลิปไปแมตต์ฟิลิปไปบังอลิสันเบเกอร์แล้วถ้าไม่ได้เบเกอร์มันก็เสมอไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลจะสะดุดหลายเกมแล้วมันเกือบบุดหวิดมานะครับผมมองว่าวันนี้ถ้าจะชนะแต่ไม่มีทางชนะเกิน2ไม่มีทางชนะถึง2ประตูเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องยิง2ประตูผมว่าอยู่เบอร์ลี่ดีกว่าอาจจะสะดุดเสมอด้วยซ้ำสำหรับหงแดงแต่เสมอไม่พอขึ้นที่4นะผมว่าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ชนะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับอยู่เบอร์ลี่ดีกว่าครับคู่ที่2ผมให้อยู่ แอสตันวิลล่าครับแล้วคู่ที่3ผมชอบอาร์เซนอลนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเลยครับส่วนแฟนแมนยูระบายกันเข้ามาเห็นด่าเฟร็ดกันเยอะ นะครับก็เห็นด้วยหลังๆเฟร็ดจ่ายบอลเสียเยอะจริงๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับลิเวอร์พูลจะติดแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะครับใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือกลุ่ม VIP ทักเข้ามาในคอมเมนต์จ้าขอบคุณครับ